บ่เคยคิดว่าสิได้มาเป็นหมู่กัน
ความปลอดภัยถือเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนในโลกต้องการ คุณภาพชีวิตจะเกิดขึ้นได้อย่างไรในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นักเรียนชั้นป หนึ่ง ได้มาแจ้งครูประจำชั้น ว่ามีญาติของนักเรียนฝาแฝดชายป หนึ่ง กลับมาจากกรุงเทพเพราะโดนเลิกจ้างงานสาเหตุมาจากสภาวะการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แล้วไม่ยอมกักตัวเห็นเดินเพ่นพ่านไปทั่วหมู่บ้าน ทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง จึงนำนโยบายของต้นสังกัดมากำหนดเป็นแนวปฏิบัติในองค์กร โดยเริ่มจากประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ออกคำสั่งให้ครูรับผิดชอบดำเนินการเฝ้าระวังการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
ต่อไปเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปนัดดาบริบูรณ์ในภาคเรียนที่สองนี้ยังไม่ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ เหตุผลคือเครื่องเสียงยังไม่ได้ยกขึ้นไปด้านบนค่ะ และตอนนี้มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เลยเกิดเหตุการณ์หยุดโรงเรียนชั่วคราวค่ะ
ครูต้องแสวงหาความรู้และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง
เราจะป้องกันตัวให้ปลอดภัยจากไวรัสตัวนี้อย่างไรคะ สวมหน้ากากอนามัย
ติดตามข่าวสารจากสบค ปรับตัวให้ทันการเปลี่ยนแปลง ดำเนินชีวิตในวิถีใหม่ New Normal ปรับการเรียนแบบยืดหยุ่นหลากหลาย ได้แก่การเรียนออนไลน์ รับส่งงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ครูสั่งงานผ่านตัวแทน เช่น มารับนม มารับเงินซื้ออาหารกลางวันหรือครูไปแจกเอง
สวัสดีค่ะ
การดำเนินชีวิตแบบ New Normal ยังรวมถึงการที่ครูบุคลากรนักเรียนสามารถป้องกันตัวเองได้ในสภาวะคับขัน ปรับตัวและรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างผ่อนคลาย ไม่เครียด มองสังคมเชิงบวก มากกว่าจะธำรงวิถีดั้งเดิมหรือหวนหาอดีต รู้จักปรับแนวคิด มีวิธีการจัดการด้านอาหาร ด้านการแต่งกาย ด้านสุขอนามัย ด้านการติดต่อสื่อสารเพื่อดำรงตนเองให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา และจัดการวิถีชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
No! คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
เอาถุงมือก่อนนะคะเมส
ตามคำพูดที่ว่า สวมใส่หน้ากาก มากครั้งล้างมือ ถือเว้นระยะห่าง เลือกช่องทางสื่อสาร